สวัสดีค่ะ มีของมาอวดเด้อจ้ามื้อนี้พวกเจ้ามาเบิ่งเด้อว่ามีอะไรมาอวดดูสิคะ เชื่อไหมเชื่อไหมเนี่ยคืออะไร ต่อค่ะ ต่อต่อจริงๆนะ ดูสิเนี่ย ดูสิ อันนี้จะเป็นรัง อันนี้เขาเอิ้นหั่งด้วยเนาะพี่เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ รังต่อ
หั่งต่อค่ะ ต่อของจริงนะคะ มาเบิ่งเด้อจ้านี่กำลังทำการแกะ กินเป็นบ่ค่ะ มีไผเคยกินบ่คะฮู้จักบ่คะนี่หั่งต่ออืมฝีมือการแกะค่ะเนี่ยดูดิแกะได้ซ้ำนี่แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อค่ะว่าสิแกะได้ซ้ำใด สวยค่ะ อันนี้จะเป็นของที่เพิ่นเอามาขาย ค่ะก็เลยได้ถือโอกาสมาแกะมาทดสอบฝีมือในการแกะ นี่ค่ะเห็นบ่คะหล่นหล่นปุกลุกละต่อค่ะต่อ ลูกต่อหางต่อ ต่อนี่เขาเอิ่นเป็นห้างเนาะพี่เนาะ
แม่น
เอิ่นเป็นห้างนะคะ เนี่ยมีทั้งเป็นแบบตัวตัวดำตัวมันแก่แล้วบ่แม่นเอาง่ายๆได้เนาะค่ะเนาะต่อนี่เนาะเขาต้อง
แม่น ปีนเอานั่นแหล้ว
ปีนเนาะปีนเอาไปจูดแม่นบ่คือแถวแถวบ้านหนูหันเขาเจ้าเป็นอันนั้นเด้พี่เขาเฮ็ดเขาขึ้นต้นไม้บักสูงเด้
แม่น ขึ้นคือกันล่ะนี่ มันพากันปีนไผ่
อ๋อ
ปีนกอไผ่บ้าน
อ๋ออยู่ในกอไผ่บ่คะนี่ที่ได้มานี่
แม่น หูสอยเบิดเอาโลด
หูสอยเบิดมันนะคนที่ไปเอามาค่ะนี่เห็นไหมต่อค่ะต่อลูกต่อต่อนี่มันเฮ็ดหยังกินได้แน่พี่
เขาเจ้าเอาไปแกง เอาไปผัดกะเพรา
อืมไปแกงไปผัดกะเพราเนาะถ้าเป็นอยู่แถวบ้านเนาะเขาก็สิเอาไปไปอ่อมแล้วพี่
แม่น
เอาไปอ่อมใส่อันใส่ผักจั่งซี้แหล้วเนาะใส่หน่อไม้ส้มได้บ่ฮึ
ได้คือกัน แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่คนมักแหล้วเนาะแบบนี้ นี่ค่ะ ลูกต่อนะคะ แกะเป็นนำเด้นี่ค่ะ แกะเป็นเด้นะคะเด้อผู้ใดเคยเคยกินหรือบ่เคยกินกับบอกแหน่เด้อนี่ อันนี้คือรังของต่อนะคะ แต่ว่ามันจริงๆของเพิ่นก็เป็นแผ่นหั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามาเฮ็ดของเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นแตกอย่าปากเด้อ อย่าแกะของเพิ่นนะคะเฮ็ดของเพิ่นแตกเฮ็ดของเพิ่นแตกก็เลยอันได้มาอันนั้น มาแกะให้เพิ่นนี่ค่ะ อยากรู้เนาะบ่เคยแกะ แต่ว่าอยู่ในห้างต้นไม้เลยก็บ่เคยเห็นดอกค่ะนี่เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่
ลาทอดปลาล่ะ
มามามาอันขอแกะของเพิ่นค่ะ นี่เด้อค่ะ เด้อนี่นะคะสำหรับรังต่อมันก็จะเป็นตัวแบบนี้ อันนี้คือเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่นี่เขาเจ้าเขาเจ้านึ่งมาแล้วแม่นบ่นี่
แม่น บ่นึ่งบ่ได้
อ๋อ
แม่มัน แม่มันนำ
อ๋อเขาต้องนึ่งก่อนเนาะ
เราต้องนึ่งให้แม่มันตาย แม่น เราจั่งแกะได้
เป็นตัวตัวแก่ล่ะค่ะนี่เป็นตัวแก่ก็มีค่ะนี่เราต้องแยกบ่พี่
บ่จ้ะ ใส่นำกันโลด
ใส่ไปเลยเนาะ
แม่น ตัวแก่คือมันบ่ทันได้บิน บ่ทันได้ออกฟัก มันก็กินได้นั่นนะ ปีกบ่แข็งนั่นนะ
มันบ่มีอันนั้นตัวอิหยังก็เหล็ก
แม่นบ่มีไร
เหล็กในมันข้างในค่ะ
แม่น ว่ามันมันเป็นตัวอ่อนอยู่มันอยู่ในตัวฝักอยู่
นะถ้าเกิดกินกินเข้าไปเหล็กในมันแทงปากเนาะจักสิว่าจั่งใด <laughs> อันนี้เด้อค่ะก็ยังบ่ทันแล้วหรอกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอพอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวสิเก็บอัน แกะต่อให้เพิ่นให้จนแล้วขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ